สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่ามาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องสไตล์สไตล์บาโจนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแก้นะครับอ่าคืออ่าคลิปที่ผ่านมาครับต้องขออภัยด้วย <laughs> นะครับอ่าคำนวณผิดพลาดนะครับอ่าคือ อ่าสมองเบลอไปหน่อยนะครับอ่าช่วงนี้ไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับนอนนิดเดียวนะครับอ่านอนไม่หลับนะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆครับอ่าหวังว่าคงจะเข้าใจหน่อยนะครับอ่าอ่าจะขออภัยด้วยนะครับอ่าคำนวณผิดพลาดจริงๆนะครับขออภัยจริงๆครับอ่า บางคนก็ <laughs> นะครับคำนวณแก้แก้คลิปไปแล้วนะครับในคอมเมนต์นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติชมนะครับ ติชมมาแล้วก็ให้กำลังใจผมมานะครับแสดงความเสียใจนะครับที่น้องชายผมเสียนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สบายสบายการ์ตูนด้วยนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับ แสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์สบายสบายการ์ตูนนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อาจารย์ติดตามติดตามชมคลิปผมด้วยนะครับขอขอบคุณมากนะครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติชมมานะครับ ว่าผมคำนวณผิดผิดพลาดนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับนะครับไม่ไม่ <laughs> คงจะไม่ว่ากันนะครับ <laughs> นะครับ คลิปนี้คลิปแก้นะครับแก้นะครับ เก้าเข้าเก้าลบหกนะครับอ่าเก้าลบหกก็เท่ากับสามนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ห้านะครับอ่าขอโทษด้วยนะครับอ่าห้านะครับอ่า เก้าเก้าลบสามนะครับอ่าเก้าลบหกนะครับเท่ากับสามนะครับอ่าสามมาตั้งนะครับหลักสิบครับแล้วก็ลดแต้มเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่าหลักหน่วยก็เอาหลักหลักร้อยบวกกับหลักสิบนะครับอ่าสี่บวกเก้าอ่าสี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับเอาเก้ามาตั้งนะครับนะครับลดแต้มลงไปก็เป็นเก้า แปด เจ็ด หกนะครับอ่า ก็จะได้ สิบหกชุดเหมือนเดิมนะครับสิบหกชุด ก็จะได้สาม เก้านะครับสาม แปด สาม เจ็ด สาม หกนะครับอ่า สอง เก้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หกครับอ่าสิบหกชุดนะครับอ่าคลิปนี้แก้แล้วนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่าคำนวณผิดพลาดจริงๆนะครับอ่าทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ อ่าสิบหกชุดนี้ผมจะใช้เป็นแนวทางในสองตัวบนกับสองตัวล่างด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามาดูซิว่างวดนี้มันจะเข้าไหมนะครับเอางวดที่ผ่านมาไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วมาลุ้นซิว่านะครับงวดนี้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับอ่างั้นก็มาดู อ่าวิเคราะห์เลขชนล่างกันเลยนะครับอ่าวิเคราะห์เลขชนล่าง และวิเคราะห์เลขชนล่างนี่ผมจะมีอ่าหลักสิบกับหลักหน่วยชุดใหม่มาด้วยนะครับมาฝากเพื่อนๆด้วยแต่ผมจะไม่จับคู่ให้นะครับอ่าผมจะใช้เพราะ อ่างวดนี้ผมยังยังใช้อ่าสูตรของสองตัวบนมาเป็นสองตัวล่างด้วยนะครับอ่าแล้วผมก็เอาเอามาเป็นตัวอย่างสำหรับสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยอ่าเลขสองตัวล่างนะครับอ่า เลขชนครับอ่าชนล่างนะครับอ่าหลักศูนย์นะครับเลขศูนย์ชนหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่ง สองครั้งสอง สี่ครั้งนะครับสาม สามครั้งสี่ หกครั้งห้า สองครั้งหก แปดครั้งนะครับเจ็ด หกครั้ง แล้วก็เก้า สองครั้งนะครับ เลขเก้า สองครั้งนะครับอ่า นะครับ เลขเด่นครับชนเยอะมากที่สุดก็คือเลขหกนะครับอ่าเลขหกนะครับแปดครั้งนะครับผมให้เป็นเด่นสุดนะครับเลขหก แปดครั้งเลขรองก็เป็นสี่กับเจ็ดนะครับอ่าสี่กับเจ็ด สี่ หกครั้งนะครับ อ่าเจ็ด หกครั้ง ส่วนเลขเด่นก็เป็นแปดอ่าหกนะครับแปดครั้งนะครับอ่าก็จะก็จะได้สามตัวเด่นนะครับอ่าเด่นที่สุดก็เป็นหกนะครับรองลงมาก็เป็นสี่กับเจ็ดนะครับอ่านะครับ นะครับ ผมก็เอาสองตัวบนชุดสองตัวบนนะครับอ่ามาเป็นชุดสองตัวล่างด้วยนะครับอ่าแล้วก็สูตรใหม่ของผมผมมาฝากเลยนะครับสูตรใหม่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับอ่าหลักสิบก็มีสามตัวอ่าสี่ตัวนะครับก็เป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็เป็นหก สี่ หก สี่ ห้านะครับอ่านะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับแต่ให้เพื่อนๆมาดูก่อนนะครับแต่ผมยังไม่จับคู่ให้ให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนต้องการจะเป็นแนวทางก็เพื่อนก็ลองจับคู่ดูก่อนนะครับแต่ผมจะใช้อ่างวดนี้ผมจะใช้อ่าสูตรสองตัวบนมาเป็นสองตัวล่างด้วยนะครับอ่าผมเน้นเลยนะครับอ่าเน้นสาม เจ็ดนะครับสาม หกนะครับสอง เจ็ด สอง หกนะครับหนึ่ง หก สองอ่าหนึ่ง หก ศูนย์ หกนะครับอ่านะครับเพราะอะไรครับ อ่าหลักหน่วยมันจะตรงกันไหมครับอ่าหลักหน่วยก็จะเป็นหกใช่ไหมครับอ่าผมเลยเน้นพยายามเน้นเลขหกมากที่สุดนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดกับเลขสี่เลขสี่ว่า อ่าสูตรนี้ไม่มีเลขสี่นะครับก็มีกับมีมีหกกับเจ็ดนะครับสองตัวนะครับผมเลยเอามาเป็นตัวเน้นนะครับอ่า อ่าผมก็อ้างอิงจากหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเอามาตัดนะครับมาเป็นตัวเด่นนะครับ เน้นสุดๆนะครับเน้นสุดๆผมก็ให้เป็นสอง หกนะครับอ่าสอง หกกับสาม หกนะครับรองก็เป็นสอง เจ็ดกับสามอ่าสอง เจ็ดอ่าอันนี้ผิดพลาดนะครับขอไปด้วยอ่า เป็นสาม เจ็ดนะครับอ่าไม่ใช่สาม หกนะครับอ่ามันจะสาม หกมันมันอยู่ข้างบนเลยนะครับอันนี้เป็นสอง เจ็ดกับสาม เจ็ดนะครับอ่าขอไปด้วยนะครับผิดพลาดนะครับโอ้เบลอจริงๆครับสมองเบลอเลย นะครับแล้วก็นี่ที่ผมชอบนะครับคือผมเอามาจับคู่ด้วยกันเลยครับอ่าเลขเด่นสามตัวครับอ่า หก สี่ เจ็ดนะครับผมมาจับคู่ก็เป็น สี่ หก สี่ เจ็ด หก สี่ แล้วก็เจ็ด สี่นะครับอ่าผมมามามาจับคู่สามตัวเด่นนะครับอ่า เพื่อนๆมาดูสักครับอ่าอ่างวดนี้มันจะมาไหมนะครับอ่าเลขล่างนะครับที่ผมเน้นไปนะครับหรือว่าทั้งหมดที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับหรือว่าหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับที่ผมเอามาเป็นแนวทางงวดนี้นะครับเอามาตัดตัวเด่นนะครับ เพื่อนๆจะเอาในสูตรนี้ก็ได้นะครับอ่าสูตรนี้เข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะครับอ่าหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ อ่าผมเพิ่งได้คำนวณนี้สูตรใหม่ขึ้นมานะครับแต่ว่าผม วันนี้ยังเอาไม่เอามาใช้นะครับผมยังใช้สองตัวล่างอยู่นะครับอ่าสองตัวล่างนี้ครับ สองตัวล่างที่เป็นชุดสองตัวบนด้วยนะครับในในสูตรเดียวในใน สูตรสองตัว บนเอามาใช้เป็นสองตัวล่างด้วยนะครับใช้เป็นสองสูตรกันเลยนะครับเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆจะชอบถูกใจหรือเปล่านะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับ เลขชนนะครับชนล่างสุดๆนะครับก็เป็นหกนะครับ รองก็เป็นสี่กับเจ็ดนะครับผมเรามาเน้นนะครับมาจับคู่ให้นะครับเพื่อนๆนะครับตัวเน้น สี่ไม่มีของผมนะครับก็มีไม่มีก็มีเจ็ดกับหกเท่านั้นเองนะครับมาเป็นตัวเน้นแล้วก็อ้างอิงจากหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับที่มีอ่าสามนะครับมีสามมีสองมีศูนย์มีหนึ่ง หลักหน่วยก็เป็นหก สี่ ห้านะครับอ่าแล้วมาเป็นตัวเน้นนะครับผมจับคู่ให้นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าตัวนี้สามเจ็ดนะครับไม่ใช่สามหกนะครับอ่าขออภัยด้วยนะครับเบลอครับสมองเบลออ่าขออภัยจริงๆนะครับอ่าคลิปหน้านะครับอ่าคลิปหน้ามาเจออ่าวิเคราะห์เลขชนบนนะครับอ่าแล้วก็วิเคราะห์อ่าสองตัวบนนะครับ แล้วก็สามตัวบนนะครับในคลิปเดียวนะครับอ่า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ผมพักผ่อนน้อยจริงๆนะครับสมองเบลอนะครับขออภัยจริงๆนะครับขอโทษจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็คงจะให้อภัยนะครับ <laughs> บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ก็แก้มาแก้ตัวให้ผมแล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามติดตามชมผมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับจากใจจริงของผมเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สไตล์สไตล์การ์ตูนด้วยนะครับสบายสบายการ์ตูนนะครับ อาจารย์สบายสบายการ์ตูนขอขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าถ้าเกิดผมกลับเมืองไทยก็คงจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสนะครับอาจารย์นะครับอ่า อ่าสุดท้ายนี้เพื่อนๆเปิดโปรดใช้วิทยาด้วยนะครับอ่า อ่าสูตรหวยนะครับผมบอกแล้วไม่เสมอไปนะครับที่มันจะเข้าทุกงวดนะครับต้องใช้วิทยาเยอะๆนะครับอ่าและเอาเลขเด่น ของอาจารย์ท่านอื่นมาตัดด้วยนะครับของอาจารย์สไตล์สไตล์สบายสบายการ์ตูนก็ได้นะครับ <laughs> เรามาตัดดูนะครับของท่านก็เด็ดๆหลายตัวหลายๆสูตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขดับนะครับเลขดับผมไม่เอามาตัดนะครับคลิปนี้นะครับสูตรนี้งวดนี้ผมจะเอาไม่เอาเลขดับมาตัดนะครับเพื่อนๆก็ ก็เอาลองเอาเลขดับมาตัดดูนะครับว่ามันจะจะเหลือตัวไหนนะครับจะเหลือตัวเด่นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆรวยๆนะครับหวังว่าวันที่ สิบหกเดือนห้านี้ถูกหวยกันทุกคนนะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ